สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องหัวร้อน official ครับ วันนี้ ไม่มีชื่อรายการนะครับ จะมา เล่าประสบการณ์จากการใช้ hackintosh hackintosh คืออะไร hackintosh คือการ เอาโปรแกรมของ Macintosh หรือ Mac OS นั้นมาลงในเครื่อง PC ที่ไม่ใช่ ของ Apple ครับผม เรื่อง การใช้งานนี่ มันเหมือนต่างกับ Mac แท้ๆยังไงครับ ผมว่าต่างน่าจะต่างนะ เพราะว่าตัวผมไม่เคยใช้ Hack ตัวผมไม่เคยใช้ Mac แท้ๆเลย เคยแต่ใช้ Hack ตั้งแต่ Mojave Catalina และสุดท้ายมาจบที่ Big Sur คือตัวล่าสุด โปรแกรมที่ผมใช้ในนี้ก็จะมีผมพวกเป็นพวก Logic Pro เพราะว่าน่าจะใช้ได้สมบูรณ์นะ ถ้าไม่รวม โปรแกรมทำเพลงที่ต้องใช้ Thunderbolt 3 ทำแค่เป็นเบื้องต้นเฉยๆผมว่าโปรแกรมนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ปกติครับ หรือจะเป็นโปรแกรมยอดฮิตบน Mac อย่าง Final Cut Pro เองที่เป็นโปรแกรมหลักๆในการตัดต่อ ผมเชื่อว่าคนที่ใช้ MacBook หลายๆคน เน้นตัดต่อในนี้ เน้นแต่งภาพหรืออะไรต่างๆในนี้ทำเพลง จบในเครื่องนี้เครื่องเดียว มาดูกันว่า ผมว่ามันใช้ได้นะ ถึงมันจะเป็น hackintosh ไม่ใช่ Macintosh แท้ๆสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อ Macintosh หรืออยากศึกษา Mac แท้ๆ ลองมาใช้ hackintosh ดูก่อนได้ครับ โปรแกรมแรกๆอาจจะเปิดช้านิดนึงสำหรับ ผมว่าเครื่องผมยังลงไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าใช้งานจริงได้แล้วครับผม
พูดอะไรไหม
อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% โปรแกรมที่ test นี้เป็นโปรแกรมหลักๆใน MacBook Mac Pro หรือ iMac ต่างๆครับผม ผมว่าโปรแกรมนี้ถือว่า ใช้ได้อาจจะเปิดช้านิดนึง ตอนเริ่มต้น มาดูกันว่า โปรแกรมที่ใช้หลักๆนี้จะเป็น Adobe ต่างๆก็ยังใช้ได้อยู่ครับ Adobe After Effects Adobe Premiere Pro Adobe Audition Adobe Lightroom Lightroom นี่ก็ยังใช้ได้ แต่อาจ จะช้านิดนึงขั้นตอนการเปิดโปรแกรม ผมขอปิดโปรแกรมนี้ไปแล้วกัน ไม่ขอ ออกไปก่อน Premiere Pro อะไรใช้ได้หมดครับ อ๋อ ขอบอกอีกอย่างนะครับ hackintosh มี 2 ระบบ คือระบบที่เป็น CPU ของ AMD และเป็น CPU ของ Intel เอง ส่วนตัวผมใช้ CPU ของAMD ครับผม เป็น Ryzen 5 2006 กับ การ์ดจอ RX 580 ซึ่งถ้าจะให้เสถียรจริงๆ บน hackintosh ต้องใช้เป็น CPU ของ Intel เอง มันจะใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้ที่เป็นการเกี่ยวกับพวกกราฟิก พวก visual ต่างๆ อย่างเช่นโปรแกรมจำลอง Android อย่างเงี้ยจะใช้งานบน hackintosh ได้สมบูรณ์ที่สุดต้องเป็น CPU ของ Intel เท่านั้นครับผม อย่างโปรแกรมจำลองพวก Android Nox Player อย่าง โปรแกรม BlueStacks อย่างนี้ไม่สามารถรันบน CPU ที่เป็นของ AMD ได้ครับ ผมลองหลายครั้งแล้ว และขั้นตอนการติดตั้งไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมมีไกด์ให้ ต้นๆแล้วกันเป็นของ YouTube ท่านหนึ่ง เป็นของ YouTube ฝรั่งท่านหนึ่งแล้วกัน เอา เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งครับผม เป็นของท่าน เนี่ยท่านนี้ครับ ชื่อ channel ของเขาคือ Tech Junior Light เป็น guideline ของ ตัวนี้เป็น guideline ของ AMD Ryzen Torch บน Big Sur 0 1 บน Big Sur 11.0.1 Open Core 0.6.4 บูตผ่าน USB ครับผม ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ ช่องเขาไว้ให้ครับผม เขาทำไกด์ไว้ดีมากครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้สำหรับใครที่ใช้ CPU ของ AMD ก็สามารถทำตามคลิปของพี่แกได้ เอาเป็นว่าตั้งแต่ขั้นแรกยันบูตได้เลยดีกว่าครับ สำหรับ การใช้งานต่างๆนี่ผม คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะเพราะ เกือบสมบูรณ์ 100% ทุกอย่างครับ การใช้งานต่างๆ ขอแค่เราลงถูกอินเทอร์เน็ต ใช้ได้ แต่ Wi-Fi ของผมเองไม่มีการ์ด Wi-Fi ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ ถ้ามีการ์ด Wi-Fi อาจจะใช้งานได้ก็ได้ครับ ลงเสร็จสมบูรณ์ โปรแกรมต่างๆที่ใช้งานได้เบื้องต้น ผมถือว่าใช้งานได้ดี การบูตต่างๆ ก็ถือว่าใช้ได้ดี โปรแกรมต่างๆ มีเกือบสมบูรณ์หมด ทาง Wi-Fi Bluetooth เนี่ย ถ้ามีเป็นการ์ด PCI ก็น่าจะลงเสร็จสมบูรณ์ได้ ใครที่สนใจ ตัดสินใจก่อนไปใช้ Mac หรือ อยากจะเริ่มใช้ Mac แล้วยังไม่มี Mac ตัดสิน มี PC อยู่แล้ว สามารถลงทำตามได้ครับผม สเปคส่วนมากเขาจะ recommend เป็น การ์ดจอของ AMD ครับส่วนมากเป็น 580 570 ประมาณนี้ หรือจะเป็น รุ่นสูงไปก็ได้ ขอให้เป็น CPU ของ AMD การ์ดจอจะเป็น ขออภัยครับ การ์ดจอจะเป็นการ์ดจอนี่เขาเรียกเข้ามาให้เป็นของ AMD แต่ ถ้าจะให้เสถียรจริงๆ CPU ต้องเป็นของ Intel หรือ AMD ก็ได้ครับพลิกแพลงกันได้ แล้วแต่ใครจะทำ แล้วแต่ใครจะสะดวกทำ นี่ก็ถือว่ารันบน PC ผมว่าเกือบน่าจะครบ 100% แล้วแหละ เกือบครบ ถ้าเป็น CPU ของ Intel อาจจะรันเต็มร้อยเต็มประสิทธิภาพ แก้เข็กแก้ต่างๆสำเร็จ การเปิดโปรแกรมการเปิดอะไรอาจจะช้านิดนึง เพราะว่า แรมเครื่องผมน้อยนิดนึง สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาพูดประสบการณ์การใช้ hackintosh ให้ฟังง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นใช้ Mac ตัดสินใจจะมาเริ่มใช้ Mac แต่ยังไม่มี Mac ให้มาลองลง hackintosh ดูก่อน เผื่อเป็นการตัดสินใจใช้งานแก้ขัดไปก่อนได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยครับ กด Subscribe ให้นิดนึง เผื่อเป็นกำลังใจให้คนน้อยๆทำช่องนิดนึงครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ